สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ มามามาแซ่บๆต้องกัน เบ้ยต้มไก่เหนียวพี่น้องต้มยำไก่เหนียว โอ้นะ ลาบเป็ดก็มี ต้มขมๆ ต้มยำ ไก่เหนียวต้มส้มไก่เหนียวมามามาแซ่บๆน้ำกันแซ่บทะลุฟ้าเอิ้นเทวดามากินน้ำบุญละพี่น้อง พูดนะเอ้ยจานข้าวก็ได้บักใหญ่เลย ขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปาย ทุกท่านทุกท่านเลยครับเด้อ ผมมาเบิ่งมาแย่งขอบบุญขอบคุณพี่น้องครับ คุณนะเปิ้ลสักขนาดพี่น้อง มามามา แซ่บๆร่วมกันพี่น้องป้องปาย คักขนาดคักขนาด มีหลายอย่างหลายแนวให้เรียกกินเลยพุ่นนะ ต้มขมลาบเป็ด ผักบัว ผักกาดดองผักสมโอ้ยผักบัวดอง มาเว้ยต้มไก่เขานี่แล้วสุดยอด พุ่นนะ ต้มไก่สดน้ำพี่น้องต้มส้ม ผักแกมผักแหนมกันนี่แหละ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปายด้วยครับเด้อเข้ามาเบิ่งมาแย่ง ก็สิสดเบิ่งจักบาทกันนะ สดต้มไก่พี่น้อง เฮ็ดแล้วๆก็สิสดเบิ่งตัว สุดยอดเลย บ่มีหม่องตี แซ่บแซ่บปัดโตปัดโตปัดโต ไปเบิ่งไปเบิ่งพี่น้อง นี่นะ แซ่บขนาด สุดยอดสุดยอดเลย ดึงหูออกหยอกๆหยอกๆคนแล้วพี่น้อง คักคักคักแซ่บปากขาดเลย ส่วนนะเฮ้ยว่ามาแล้วก็น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณพี่น้องมันยังสมกันย่างวนไปวนมานี่แหละที่เขามองห้ามองกินห้ามองเขากัน เฮ็ดหยังก็ใส่หัวสั่นหัวดิดๆ <laughs> ผมมีเสียงนะพี่น้อง มามาทุกท่านทุกคนครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปาย เขามาเบิ่งมาแย่งด้วยครับเด้อฝากพี่น้องกดไลค์ฝากพี่น้องกดแชร์ ฝากพี่น้องกดติดตามนำเด้อพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิเห็นคลิปใหม่ๆด้วยครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปาย ทุกท่านทุกท่านครับผม มีสมสดนอนๆในบาทนี้สม ครับขนาดพี่น้องโอ้นะตักเขาใส่แล้ว
ไปกินยาพี่น้อง
อืมอย่าปาก โอ้นะเออ ครับพี่น้องลำลาพระจากอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนนะครับเด้อขอบบุญขอบคุณครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำหน่อยเด้อ คอมเมนต์มาแชร์หน่อยเด้อพี่น้องมาคอมเมนต์มาติชมแหน่ว่าเป็นแนวไหนไปแล้วครับบ๊ายบาย